สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลที่คุณคลิกไลค์ติดดาวกด see first เพื่อมองเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เป็นไลฟ์ประจำวันค่ะมาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันนะคะ วันนี้ก็บวกไปนะคะประมาณ8นาฬิกานะคะ20กว่านาทีเนาะ8นาฬิกา12นาทีนะคะเป็นเวลาดีนะที่เรามาเจอกันทุกวันยามเช้านะคะโมงครึ่งบวกลบเนาะก็เป็นวันเวลาดีๆเนาะที่เรามาเติมเต็มกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวคิดในเรื่องของพุทธศาสนา แนวคิดในเรื่องของธรรมะธรรมชาตินะคะแนวคิดในเรื่องของการปลดล็อก mindset ในเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกรวมถึงการใช้กลยุทธ์ทางด้านจิตวิทยาเนี่ยนะคะมาดูแลชีวิตของเราเนาะอาจารย์เปิ้ลก็บ่มเพาะมานานนะคะหลายๆ ครั้งแล้วนะคะในชีวิตเนี่ยที่เราหลายคนนะคะซึ่งจะมีความอยากความปรารถนาสิ่งที่ต้องการเนาะมันก็จะมีความท้อใจว่าเอ๊ะเราจะทำสิ่งนั้นได้ไหมเราจะทำสิ่งนี้สำเร็จหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเลยนะซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องมาเรียนรู้ค่ะว่าทำทุกอย่างเนี่ยนะคะเรามีผลลัพธ์เสมอเนาะว่าแต่ว่าอะไรสิ่งที่เราทำเนี่ยนะคะเราทำในผลลัพธ์ที่มันทำให้เราได้สิ่งที่เราต้องการจริงไหมหรือว่าเราทำอะไรไปแค่ตามอารมณ์หรือว่าเราใช้ชีวิตอย่างท้อแท้หมดหวังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถเป็นคำตอบในอะไรหลายอย่างได้นะคะใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์ค่ะขอบคุณการแบ่งปันเนาะใครเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าอาจารย์เมื่อจะก้มหน้าก้มตาก่อนเนาะมีคนเคยว่าอาจารย์เหมือนกันทำไมเปิดกล้องมาแล้วก้มหน้าก้มตาออกไม่มีอะไรค่ะกดแชร์ <laughs> กดแชร์แบ่งปันออกไปนะเพื่อให้เราเนี่ยไม่ได้พลาดไลฟ์ดีๆที่ให้มุมมองเกี่ยวกับชีวิตนะคะสวัสดีพี่ทิพาค่ะนะคะไลฟ์นี้ก็จะเป็นไลฟ์สบายๆเนาะไลฟ์แบบกระชับกระชับนะคะเนื่องจากว่า แบตเตอรี่อาจารย์เปิ้ลนะถูกใช้ไปกับการตัดต่อคลิปเนาะถ้าเช้าวันนี้เห็นคลิปคลิปของอาจารย์เปิ้ลเนาะก็เอาใจคนที่มีเวลาน้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ3พฤติกรรมของคนที่คุณไม่ควรจะคบด้วยเพราะมันทำให้เสียเวลานะคะ เรื่องของการโชคดี วิธีการทำไงให้โชคดีนะคะแล้วก็เรื่องของวิธีการรับมือเวลาที่เราเจอคนที่ใส่ร้ายป้ายสีเนาะเพราะทั้งหมดเนี้ยเราก็สามารถที่จะรับมือได้หมดเลยถ้าเรารู้เรื่องราวของจิตวิทยารู้เรื่องราวของเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกและในขณะเดียวกันรู้3วิธีนี้ฟ้าเปิดเบิกเงินก้อนโตค่ะเราจะมาฟ้าเปิดเบิกเงินก้อนโตกันนะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลขอ edit คำศัพท์นิดนึงนะรู้สึกว่าจะเขียนผิดไปคำหนึ่งนะคะ ฟ้าเปิดนะคะเบิกเงินก้อนโตข้อที่1คิดดีเกี่ยวกับชีวิตข้อที่2ลงทุนอย่างฉลาดข้อที่3ยิ่งสุขใจนะคะเงินยิ่งถาโถมค่ะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้รับเคล็ดลับตรงนี้นะคะฝากแชร์ฝากแบ่งปันนะคะส่งต่อพลังงานตรงนี้ด้วยกันทุกเช้าด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเมนูบุญของเรานะคะก็เป็นแกงแฟงแบบป่านะใส่ปลาแห้งนะคะใส่แฟงนะคะผลไม้ก็เป็นฝรั่งนะคะข้าวสวยอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิค่ะใครที่อยากจะทำบุญใหญ่นะคะเพื่อใช้ดันโชคก้อนโตเราทุกคนนะคะเป็นคนที่มีวาสนาบารมีเป็นคนมีทรัพย์มากเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย บุญเมื่อวานนี้เรียกว่าบุญเก่า บุญวันนี้เรียกว่าบุญใหม่ ใครอยากรับโชควันนี้เงินเข้าเดี๋ยวนี้ต้องทำเดี๋ยวนี้นะคะ ก็คือทำบุญณปัจจุบันเนาะสามารถถวายภัตตาหารนะเป็นพระราชกุศลนะ365 วันทำบุญด้วยกันทุกวันนะคะ ได้ที่บัญชีไทยพาณิชย์ค่ะ 800276051 ธนาคารไทยพาณิชย์ปทิตตาวิเศษภากุล 100% เป็นการทำบุญนะคะ สาธุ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 บุญทุกท่านนะที่เข้ามาเจอเข้ามาแบ่งปันพลังงานตรงนี้ด้วยกันทุกวันยามเช้าค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ติดตามอาจารย์เปิ้ลก็จะเห็นนะคะว่าอาจารย์เปิ้ลมีทั้ง LIVE สดมีทั้งคลิปสั้นมีทั้งคอนเทนต์ดีๆเนาะที่จะเราสามารถสนับสนุนอาจารย์เปิ้ลได้ก็คือการรักตัวเองในการที่จะซื้อคอร์สเรียนออนไลน์เพื่อทำให้เรานั้นเกิดปัญญาภายนอกเชื่อมโยงสู่พลังจิตใต้สำนึกภายในนะล่าสุดของตอนอาจารย์เมื่อตอนนี้นะคะคอร์สที่เราทุกคนจะต้องเรียนนะคะนั่นคือคอร์ส Master Class พลังเงินด่วนค่ะ 1,599 บาทเท่านั้น20 บททรงพลังค่ะ เปลี่ยนแปลงชีวิตทันทีใน 3 วันนะ อุ๊ย เกินจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าเราคิดบวกนะ อย่างต่อเนื่อง คนบางคนแค่คิดบวก คิดดีๆหนึ่งวันก็ยากแล้วนะ แล้วถ้าเรามาเจอ mindset ตั้ง 20 บทที่ทรงพลัง mindset ทองตัวนี้เข้าไปนะ 3 วันเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอันดับหนึ่งคือ เราจะเป็นคนที่มีความสุขขึ้น เมื่อเรามีความสุขแล้ว ความสุขจึงดึงดูดความสำเร็จ เงินทอง เงินก้อนโตชีวิตที่ดีเข้ามานั่นเองนะคะ ทักมาที่ inbox เร่งด่วนเลยนะคะ ก่อนที่จะชาร์จไปมากกว่านี้นะคะ 1,599 บาทเท่านั้นสำหรับคอร์ส Master Class พลังเงินด่วน 20 บททรงพลังสามารถทบทวนได้ตลอดชีวิต Facebook เลยค่ะ ซึ่งคนที่อยู่ตรงนี้ก็เรียนรู้เรื่องของพลังจิตใต้สำนึกกับอาจารย์เปิ้ลเนาะคอร์ส 999 มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะสังเกตเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง สังเกตถึงพลังงานที่มันยอดเยี่ยมตรงนี้ที่เรามีให้กันอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะ มีความสุขมากๆ มีความสุขเยอะๆนะคะ ที่เราเนี่ยมาอยู่ด้วยกันตรงนี้ก็เพราะว่าบุญวาสนาบารมีเนาะอาจารย์เปิ้ลรู้สึกว่าเป็นบุญเหลือเกินค่ะ ที่เจอผู้มีบุญอย่างพี่น้องทุกคนตรงนี้ ซึ่งเป็นเศรษฐีใหญ่ใจบุญในทุนใจดี มีจิตเป็นเทวดานางฟ้า มีจิตเป็นโพธิสัตว์รักการให้รักการแบ่งปัน รักการเปลี่ยนแปลงขยันย่อท้อลดทิฏฐิมานะเนาะทิฏฐิมานะคือการที่ยึดถือตัวเองมากเกินไปโอ้คนนั้นดูถูกเราคนนี้คิดอย่างนั้นกับเรา อาจารย์เปิ้ลมองว่าเป็นเรื่องของคนที่ self-esteem ไม่เต็มเนาะค่ะถ้าเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี self-esteem ที่มันค่อนข้างเต็มเนี่ยเราจะไม่โหยหาการยอมรับจากคนอื่น เพราะเรายอมรับตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันว่าทำไมคนหลายๆคนเนี่ยถึงไม่เชื่อว่าตัวเองควรมีคนที่ดีมาเป็นแฟน คนหลายคนไม่เชื่อว่าตัวเองควรมีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน คนบางคนไม่เชื่อว่าตัวเองจะต้องได้ของดีโชคดีอย่างเงี้ยไม่ค่อยเชื่อเพราะอะไรลึกๆแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีไม่มีค่าพอหรือยังดีไม่พอนั่นเอง แล้วถามว่าเราสามารถแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ แก้ไขทันทีเลยนะคะฉันเป็นคนที่ใช่ ฉันเป็นคนที่คู่ควร ฉันเป็นคนที่มีค่า เหมือนที่อาจารย์เปิ้ลพูดเนี่ยไม่เกินจริงนะ ที่บอกว่าคุณเป็นคนที่มีบุญมาก คุณเป็นคนที่มีวาสนาดี คุณเป็นคนที่มีทรัพย์มาก ขอนิดเดียวค่ะนะเติมบุญนิดเดียว เช่นหมั่นสั่งสมบุญกุศลให้กับตัวเองบ้างเนี่ย กับบุญบารมีบ้านสายสวรรค์เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นลงทานก็ดี หรือว่าถวายภัตตาหารก็ดี มีน้อยทำน้อย มีมากทำมาก เพื่อที่จะขับเคลื่อนชีวิตค่ะ ถ้าทำน้อยๆแรงขับเคลื่อนก็น้อย ทำมากๆก็ออกแรงมากนะคะ วันนี้ก็สามารถร่วมลงขันทำบุญถวายภัตตาหารกับครอบครัวสายสวรรค์ได้นะคะ 800
1 320276051 ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของทุกคนผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาผู้ให้คือการสร้างวงจรแห่งการรับแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะงั้นวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็ยินดีรับน้ำใจไมตรีจากเศรษฐีใหญ่ใจบุญทุกท่านค่ะที่ลงขันทำบุญมารวมถึงให้น้ำใจอาจารย์เปิ้ลด้วยนะที่เบอร์บัญชีแบงก์กรุงเทพค่ะ 058-705-6078 แบงก์กรุงเทพกราบขอบพระคุณที่สนับสนุนรายการยามเช้านะที่ส่งต่อพลังงานที่ดีทุกวันเนาะไม่มีการย่อท้อเลยอาจารย์เปิ้ลนะถ้าไม่ติดภารกิจนะอาจารย์เปิ้ลไลฟ์ทุกวันทั้งที่บางทีมีคนฟังบ้างมีคนฟังบ้างอาจารย์ก็ไม่ได้สนใจนะเพราะอาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าข้อมูลที่อาจารย์เปิ้ลให้ไปข้อมูลที่อาจารย์เปิ้ลจัดให้เนี่ยมันสามารถฟังทบทวนได้สามารถฟังย้อนหลังได้อย่างไลฟ์วันนี้เหมือนกันนะคะจะถูกลบใน1เดือนนะเพราะว่าพี่ Meta Facebook นะเขาต้องแบบจำกัดพื้นที่ไม่งั้นของมันจะเยอะจะหนักโซเชียลมากเกินไปนะคะแต่ที่แน่ใครที่ชอบสายไลฟ์นะคะฟังยาวๆเป็นเพื่อนกันนะคะปรับปรุง mindset บางอย่างนะก็สามารถไป follow แล้วก็ติดตามอาจารย์เปิ้ลได้ทาง YouTube นะคะที่ช่อง YouTube ก็ตรงตัวเลยค่ะอาจารย์เปิ้ลปทิตตาวิเศษภากุลนะอาจารย์เปิ้ลดร.ปทิตตาวิเศษภากุลเนาะก็ขอบพระคุณความรักนะคะความปรารถนาดีที่ส่งต่อให้แก่กันและกันเนาะรักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะมีความสุขมากๆนะคะ ใครเข้ามาแล้วเขียนว่าขอบคุณเงินเข้าเรียบร้อยแล้วขอบคุณได้รับเงินเรียบร้อยแล้วฉันยินดีรับเงินพันล้านฉันยินดีรับเงินร้อยล้านเขียนปริมาณที่คุณชอบแล้วสิ่งนั้นก็จะเป็นจริงอย่าขี้เหนียวมือนะคะใครเข้ามาแล้วกดแชร์แบ่งปันหัวใจรวมถึง คอมเมนต์เนี่ยอวยพรให้ตัวเองด้วยปากเรากินพริกกินเกลือความคิดเรามีพลังเวลาที่เราเขียนเวลาที่เราพูดเวลาที่เราส่งพลังสิ่งนั้นมักเป็นจริงแน่นอนนะคะอย่าไปคิดถึงสิ่งที่เราไม่ต้องการอย่าไปพูดถึงสิ่งที่เราไม่ต้องการอย่าไปทำในสิ่งที่ไม่มีผลลัพธ์ที่ใช่ถ้าพูดไปแล้วไม่มีประโยชน์ทำไปแล้วไม่มีประโยชน์อาจารย์ว่าไม่ทำดีกว่าแล้วคนเราเนาะก็ปนอยู่ในโลกของความคิดความเห็นค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรานะเพราะฉะนั้นจบข้อที่1ไปค่ะข้อที่1คิดดีเกี่ยวกับชีวิตนะคะทั้งหมดก็คือการคิดดีเกี่ยวกับชีวิตถ้าเราคิดลบเกี่ยวกับชีวิตชีวิตเราก็จะมีแต่พังนะคะเพราะว่ามันไม่มีมุมมองใหม่ๆที่เกี่ยวกับการเสริมสร้างตัวเองนะคะ2ลงทุนอย่างฉลาดค่ะการลงทุนอย่างฉลาดหมายความว่ายังไงเหมือนเมื่อสักครู่ที่อาจารย์มันพูดไงว่าถ้าเราทำอะไรไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้ประเมินก่อนว่าผลลัพธ์เราจะเป็นยังไงเราจะทำอะไรที่อีลุยฉุยแฉกเลอะเทอะหมดแรงหมดใจไปเฉยโดยที่ไม่มีผลลัพธ์ตอบแทนกลับคืนมาเช่นถ้าเราคิดแบบนี้เราจะได้ผลลัพธ์อะไรถ้าเราพูดแบบนี้เราจะได้ผลลัพธ์อะไรถ้าเราทำแบบนี้เราจะได้ผลลัพธ์อะไรอาจารย์เปิ้ลว่ามันเป็นมุมมองที่ฉลาดมากเลยนะคะถ้าเราจะสามารถเข้าใจตรงนี้ได้ว่าทุกความคิดทุกการพูดทุกการกระทำนั้นมันมีผลลัพธ์ดีๆถึงเราอยู่เสมอค่ะเราอย่าไปท้อแท้สิ้นหวังกับตัวเองนะคะลองคิดใหม่ๆกับตัวเองค่ะว่าวันนี้คุณต้องการอะไรนะคะวันนี้คุณต้องการที่จะได้อะไรขึ้นมาเนาะถ้าเราอยากจะคิดทำอะไรที่มันประสบความสำเร็จเนาะเราก็ต้องคิดไปในโทนเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคิดบวกการคิดสิ่งที่เราต้องการเนาะเช่นคิดถึงความมั่งคั่งคิดถึงชีวิตที่ราบรื่นไม่ใช่มัวแต่จินตนาการถึงสิ่งที่เราไม่ต้องการอยู่นั่นแหละแล้วก็บอกว่าโอ้ชีวิตฉันมีกรรมจังเลยนั่นก็ไม่ต้องการนี่ก็ไม่ต้องการไม่ได้ค่ะชีวิตที่เราต้องการเกิดจากการที่เรานั้นสรรสร้างชีวิตเนี่ยในแบบที่เรารู้ว่าเราต้องการปลายทางอะไรเนาะอย่างอาจารย์เปิ้ลเหมือนกัน
เวลาอาจารย์มันจะคิดอย่างเงี้ย เอ๊ะเราจะต้องประเมินสถานการณ์ยังไงเวลาที่เราพูดอย่างเงี้ยเราจะประเมินสถานการณ์ยังไงเวลาที่เราทำอย่างเงี้ยจะประเมินสถานการณ์ยังไงเนาะแล้วอาจารย์เปิ้ลก็จะหลีกเลี่ยงเนาะหลีกเลี่ยงคนที่เขาอาจจะพูดไม่ดีกับเราเนาะบางทีเนี่ยเราจะโดนยัดเยียดอะไรบางอย่างจากคนรอบข้างจะด้วยอ้างว่าหวังดีเลยก็ตามเนาะก็คือมันไม่เหมาะสมเนาะเราเป็นเรื่องที่ร้ายแรงสำหรับเราเช่นการพูดถึงคนอื่นเนาะแบบว่า พูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีเนาะด้วยความหวังดีของเราเนี่ย เธอเนี่ยผิดทำธุรกิจผิดพลาดนะเธอล้มเหลวนะเหมือนกับเราแค่โสเหร่กันเนี่ยแค่พูดกันอย่างเงี้ยแล้วคุณไปเหมือนไปขยี้แผลเขาเรื่องที่เขาทำธุรกิจผิดพลาดมันทำให้เขาคิดมากมันทำให้เขาแค้นใจมันทำให้เขาไม่เกิดพลังวิสารถ้าคุณจะพูดอย่างเงี้ยอย่าพูดหรือว่าคุณไปบอกใครว่าคนเนี้ยมีความเสี่ยงจะเป็นโรคอะไร ซึ่งมันเป็นคำพูดที่ร้ายแรงมากนะแม้กระทั่งหมอเนี่ยที่เขาจะชี้แจงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บของคนน่ะบางทีเขาต้องใช้จิตวิทยานะว่าจะบอกแบบไหนหรือว่าคนบางคนน่ะมันเป็นสิทธิ์ของญาติคนไข้ที่จะบอกหรือไม่บอกคนไข้เพราะฉะนั้นอย่าไปเที่ยวบอกใครว่ามีความเสี่ยงเป็นโรคอะไรเธอน่าจะเป็นโรคอะไรเธอไปรักษาตัวนะเธอไปหาหมอนะถ้าคุณไม่ได้เป็นผู้ชำนาญการ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนาะคำพูดของเราเนี่ยนะคะมันทำร้ายคนอื่นได้แล้วอย่าไปหาเหตุผลว่าตัวเองเป็นเหยื่อฉันถูกว่าอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้คือคนไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองคือคนไม่พัฒนาตัวเองคนที่หมกมุ่นอยู่กับโลกของตัวเองคนที่ไม่เคยทำอะไรผิดเลยเป็นคนที่อาจารย์เปิ้ลคบไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเขาจะไม่เคยมีความก้าวหน้าขึ้นเขาจะไม่ได้ปรับปรุงสิ่งที่เขาทำผิดพลาดแล้วก็ทำให้กระบวนการของการทำงานเสียทำให้ความสัมพันธ์แย่เพราะฉะนั้นเนี่ยการคบกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นผู้ร่วมงานเป็นคนในครอบครัวเป็นญาติมันต้องมีผิดบ้างเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อการพัฒนาเพื่อการแก้ไขและการผิดพลาดการยอมรับว่าผิดพลาดการขอโทษที่ผิดพลาดมันเป็นปัญญาขั้นสูงของนักเขาเรียกว่าอะไร นักปฏิบัติธรรม ที่มีจริตที่เรียกว่าพุทธิจริตหมายความพุทธิจริตคือพร้อมเปลี่ยนแปลงถ้าว่ามีเหตุผลมาหักล้างพร้อมปรับปรุงถ้าเห็นว่าสิ่งนั้นไม่เหมาะไม่ควรคุณจึงเป็นผู้ที่มีปัญญาสูงเป็นคนที่มีบารมีมากไม่ได้จ้องว่าเฮ้ยใครจะว่าฉันใครจะคิดอย่างไรกับฉันคุณไม่ได้คิดอย่างนั้นคุณคิดว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณต้องพัฒนาตัวเองเองถามว่าวันนี้อาจารย์เปิ้ลยังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอๆหรือไม่อาจารย์เปิ้ลตอบเลยว่าใช่ค่ะอาจารย์เปิ้ลยังปรับปรุงยังเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองอยู่เสมออาจารย์เปิ้ลวันนี้กับอาจารย์เปิ้ลเมื่อ9 ปีที่แล้วไม่เหมือนกัน นะแต่อาจารย์เปิ้ลชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ที่สุดตรงที่ว่ามันยิ่งอยู่ไปมันยิ่งคงแก่เรียนน่ะ อยู่ไปมันยิ่งเข้มข้นอยู่ไปมันยิ่งมันมีทางที่ซิกแซกนะข้อมูลใหม่ๆคอร์สเรียนใหม่ๆที่เกิดขึ้นคุณทุกคนนะคะตัดสินใจค่ะที่จะเปิดปัญญาเพื่อเปิดความมั่งคั่งให้เกิดขึ้นจากภายในหัวใจเราอย่าดูว่าก็แค่คอร์สเรียนออนไลน์มันยังไม่จำเป็นนะคะ มันจำเป็นค่ะถ้าเราเพิ่มสิ่งใหม่เข้ามามันถึงจะมีสิ่งใหม่เพิ่มขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จของอาจารย์เปิ้ลคือคุณลงคอร์สเรียนออนไลน์ความของคุณคือคุณลงคอร์สเรียนออนไลน์เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองมันถึงได้ความก้าวหน้ามันถึงได้การพัฒนานั่นเองนะคะอันข้อที่2การลงทุนที่ฉลาดคือการลงทุนกับตัวเองลงทุนเปลี่ยนแปลงภายในลงทุนเปลี่ยนแปลงด้วยคอร์สเรียนออนไลน์ลงทุนเปลี่ยนแปลงจากการที่เห็นประสบการณ์ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องก้าวหน้าเป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนาเป็นสิ่งที่เราต้องก้าวต่อไป มันจะทำให้เรากลายเป็นเพชร เป็นเพชรเม็ดงามเป็นการเจียระไนเพชรค่ะเป็นการเจียระไนเพชรแท้เนาะว่าเพชรแท้มันต้องเจียระไนแบบนี้นะแบบนั้นเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะต่อมาสุดท้ายข้อที่3ค่ะยิ่งสุขใจเงินยิ่งถาโถมค่ะ ทำไมเงินถึงจะถาโถมล่ะหมายความว่าความสุขเนี่ยมันจะดึงดูดสิ่งที่ทำให้มีความสุขความทุกข์จะดึงดูดสิ่งที่ทำให้เราเป็นความทุกข์ความกังวลใจจะดึงดูดเรื่องราวที่น่ากังวลใจเหมือนคำธรรมะที่บอกว่าอะไรเหมือนกันย่อมดึงดูดกัน คนนั้นเป็นแก๊งนินทาก็ดึงดูดแต่แก๊งนินทามาด้วยกันคนคิดลบก็ดึงดูดความคิดลบกันเราจะไม่สามารถอยู่กินกับคนคิดลบได้เลยถ้าเราไม่ได้คิดลบด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคถึงเขาคิดลบคุณยังต้องคิดบวกมันจะได้เป็นครึ่งครึ่งทรงๆแบบคิดบวกบ้างคิดลบบ้างแบบนี้เป็นต้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาตัวเองอ่ะจึงเป็นผู้ของคนที่มีความฉลาดเป็นนักปฏิบัติธรรมเป็นนักที่เป็นการที่ขัดเกลาปัญญาของเราให้เราไม่อยู่กับที่เป็นมุมมองเป็น mindset เสมอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตคือการเรียนรู้นะไม่จำเป็นหรอกว่าเฮ้ยฉันเรียนถึงขั้นนี้ฉันเรียนเต็มที่แล้วนะฉันเรียนถึงขั้นนี้มันเต็มที่ไม่เกี่ยว มันเกี่ยวกับว่าเราเนี่ยเป็นนักเรียนรู้ไหมเรียนรู้ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรียนรู้ที่จะก้าวหน้าเรียนรู้ที่จะเป็นคนใหม่ที่มันใช่ที่มันใส่อะไรกว่าพอเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเหล่านั้นปุ๊บเนี่ยมันทำให้เกิดความก้าวหน้าทางด้านชีวิตค่ะเช่นคุณมีความสุขง่ายขึ้นดึงดูดโชคง่ายขึ้นชีวิตราบรื่นขึ้นคุณไม่ต้องเชื่ออาจารย์เปิ้ลนะคุณต้องลองดูเพราะลูกศิษย์อาจารย์เปิ้ลหลายคนเนี่ยที่มาเอา mindset ตรงนี้มาเรียนคอร์สเรียนออนไลน์เกิดการเปลี่ยนแปลงทันทีใน3วัน7วันใครที่ยังไม่เคยเรียนคอร์สเรียนออนไลน์ของอาจารย์เปิ้ลเลยนะคะแนะนำนะคะ 1,599 บาท 20 บทเรียนทรงพลังนะคะ master class พลังเงินด่วนของขวัญของคุณปีนี้คนไหนที่อยากปลดล็อกเรื่องความมั่งคั่งแล้วอยากเพิ่ม mindset อยาก up level ความฉลาดนะคะมาค่ะเรามาอยู่กับพวกที่เพิ่มพูนปัญญาทุกวันกันดีกว่านะคะการพัฒนาตัวเองให้มีความสุข สุขทั้งภายในสุขทั้งภายนอกคือการประพฤติปฏิบัติของเราสุขภายในเกิดจากอะไรเกิดจากการรู้แจ้งเห็นจริงในการขัดเกลาจิตเช่นการมีศีลการมีสมาธิการฝึกวิปัสสนาสติเพื่อให้รู้เท่าทันปัจจุบันว่าปัจจุบันนี้เราต้องการอะไร นะคะบางคนเนี่ยโอ้โหกระทบนิดนึงโมโหเกี้ยวกาดบางคนกระทบนิดนึงดีใจสุดโต่งบางคนอยู่ในโลกความคิดความเห็นการให้เหตุผลการยัดเยียดข้อมูลของตัวเองซึ่งมันบอกตรงๆว่าน่ารำคาญอาจารย์เปิ้ลมีคนคนหนึ่งที่อาจารย์เปิ้ลเพิ่งเห็นว่าพอเวลาที่เราพูดคำหนึ่งเนาะเช่นเราพูดด้วยความหวังดีว่า มันน่าจะปรับตรงนี้นะโอ้ยแก้ตัวประมาณ10นาทีว่าฉันมีมันอยู่แล้วเงี้ยซึ่งเสียเวลาแล้วก็เป็นข้อมูลขยะมากเรื่องของเธอเธอไม่ต้องเล่าให้ใครฟังหรอกเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนจากข้างในเหมือนอาจารย์เปิ้ลอ่ะอาจารย์เปิ้ลเปลี่ยนแปลงตัวเองอาจารย์ไม่ได้มันนะเธอนี่ฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะ1 2 3 4 5นะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนอย่าฟุ่มเฟือยกับคำพูดให้ทุกคนเห็นด้วยการ take action ค่ะแล้วใครรู้ไหมจ่ายรางวัลคุณจ่ายโชคลาภคุณจ่ายเงินคุณใครรู้ไหมโลกใบนี้กฎแห่งกรรมนะจะเรียกว่ากฎแห่งกรรมก็ได้ไม่มีใครใหญ่เกินกรรมไม่มีใครใหญ่เกินลง กฎแห่งกรรมแม่นยำเสมอด้วยเพราะอย่างยิ่งบางคนคิดว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยมันฟังดู negative มันฟังดูเอ้ยฉันต้องรับเวรรับกรรมกฎแห่งกรรมก็คือเมื่อคุณสร้างเหตุกรรมรวยกรรมฉลาดโรงเรียนคอร์สเรียนออนไลน์อ่านหนังสือเปลี่ยนแปลงผู้คนเห็นทุกอย่างคือการเรียนรู้คุณฉลาดขึ้นโลกใบนี้จ่ายคุณมาเป็นเงินสดเป็นโชคลาภเป็นเรื่องราวดีๆคุณต้องได้สิ่งนั้นอยู่แล้วแต่คุณไม่ทำอะไรเลยทรงๆไม่ลงทุนไม่เปลี่ยนแปลงไม่ลุกคืบไปข้างหน้าคุณไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนิสัยอาจารย์เปิ้ลเป็นนิสัยเผาผลาญค่ะ เผาผลาญชำระล้างกวาดให้เกลี้ยงคืออะไรรู้ไหมการเคลียร์งานการเคลียร์เรื่องหมักหมมอาจารย์มันจะเกลียดเรื่องหมักหมมเกลียดงานค้างเกลียดงานที่ดูไม่เสร็จสักทีจะไม่ชอบชอบชำระล้างชอบเห็นคนเรียนหนังสือจบชอบเห็นคนทำงานสำเร็จชอบเห็นคนสมหวังในความรักชอบเห็นคนเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงพัฒนาและมีอะไรดีๆเนี่ยคือการเผาผลาญสิ่งเก่าทิ้งให้ราบคาบเพื่อให้สิ่งใหม่มันงอกงามขึ้นมานั่นเองเพราะฉะนั้นพลังใจมันต้องเต็มร้อยใครที่อยู่ตรงนี้ยังทำหน้าเศร้าเน่าหนอนหมักหมมสกปรก อึกอักอึกอักจะพูดก็ไม่พูดจะทำก็ไม่ทำจะเปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนเป็นคนไม่ฉะฉานไม่เป็นผู้ใหญ่โกรธงอนเรื่องไม่เข้าท่านะบางทีคนบางคนเนี่ยเป็นพี่เราปี2ปีเป็นพี่เรา10ปี10ปีก็เหมือนเฒ่าทารกนะคะไม่มีความเป็นผู้ใหญ่โกรธกันก็เอ้ย unfriend กันไม่ติดตามข่าวกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นเลยมันเกี่ยวกับว่าบางครั้งเนี่ยเราหลงผิดหรือเปล่านิ่งนิดนึงสงบนิดนึงเวลาที่มีเรื่องกระทบน่ะนิ่งสงบวางเฉยคือปัญญาที่แรงกล้าในการที่เราจะอยู่กับปัญหาเดี๋ยวปัญหานั้นมันก็พัดไปเดี๋ยวปัญหานั้นก็ผ่านไปแล้วปัญหาที่มันแก้ไม่ได้เรื่องสันดานคนเรื่องนิสัยคนบางทีว่าอาจารย์มันก็ปล่อยผ่านมั้งเหอะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่ต้องไปเปลี่ยนใครนะแต่เราเกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาเพื่อมีความสุข เราเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จเราเกิดมาเพื่อสร้างความแตกต่างวันนี้ใครพร้อมรับโชคลาภแล้วเขียนค่ะ ยินดีรับเงิน100 ล้านเงินเข้าเรียบร้อยแล้วฉันเป็นที่รักของทุกคนฉันเป็นคนโชคดีเขียนทันไหมคะเขียนเลยค่ะอย่าขี้เหนียวมือนะอะไรก็ตามที่คุณเขียนชีวิตคุณจะเป็นตามนั้นเช่นฉันเป็นคนหาเงินง่าย ฉันเป็นคนหาเงินเก่งฉันเป็นคนที่มีค่าฉันเป็นคนที่ใช่นะฉันเป็นคนที่ดีพอเรียบร้อยแล้วเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจากภายในของตัวเองนะคะมันไม่มีใครมาสอนเราได้อะคนที่สอนเราได้ดีที่สุดเนี่ยบางทีไม่ใช่คนอื่นไกลนะคือตัวเราเองเราสอนตัวเองไหมเราปรับปรุงตัวเองไหมเราแก้ไขตัวเองไหมเราสร้างความแตกต่างไหมอาจารย์เปิ้ลว่าตรงนั้นมันเป็นอะไรที่ the best มากมันยอดเยี่ยมมากนะคะ สวัสดีพี่ธนดลค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณฉันสวยและรวยมากขอบคุณค่ะนะยอดเยี่ยมมากเห็นไหมเวลาเราชมตัวเองฉันสวยและรวยมากมันก็เหมือนชมคนอื่นด้วยอะนะคนอื่นคิดตามคนอื่นพูดตามเราก็ได้บุญบารมีคูณ2ไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการคิดซ้ำๆถึงสิ่งที่คุณต้องการการพูดซ้ำๆถึงสิ่งที่ต้องการจึงเป็นเรื่องที่มันยอดเยี่ยมมากแล้วก็ที่สำคัญเนาะบุญเก่าเนี่ยนะคะก็กินมาเยอะแล้วได้เวลาทำบุญใหม่นะขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนร่วมลงขันถวายภัตตาหาร 365 วันทำบุญด้วยกันทุกวันนะคะกับเบอร์บัญชีไทยพาณิชย์ในนามครอบครัวสายสวรรค์ค่ะ 800-247-6051 ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะและใครที่ชื่นชอบไลฟ์อาจารย์เปิ้ลนะคะเขียนว่าติดตามตอนต่อไปใครที่ชื่นชอบผลงานอาจารย์เปิ้ลไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิป reel นะคะ LIVE สดคอร์สเรียนออนไลน์อย่าลืมสนับสนุนอาจารย์เปิ้ลให้ทำรายการดีอย่างนี้ต่อไปนะคะได้ที่บัญชีกรุงเทพค่ะ 058-705-6078 ค่ะ 058-705-6078 นะคะ สามารถสนับสนุนกำลังใจอาจารย์เปิ้ลได้นะคะเพื่อให้อาจารย์เปิ้ลเนี่ยได้มีกำลังใจนะคะอาจารย์เปิ้ลยินดีรับน้ำใจไมตรีจากเศรษฐีใหญ่ใจบุญนายทุนใจดีทุกท่านค่ะจำไว้นะการให้คือการสร้างวงจรแห่งการรับไม่มีสิ้นสุดเวลาที่คุณให้ใครนะคุณอย่าคิดว่าเอ้ยให้ไปกระเป๋าเราพองกระเป๋าเราเบาแปลว่าอะไรรู้ไหมมันเรียกว่ากฎพลวัตเงินจำนวนนั้น100 บาทกำลังหมุนเวียนมาเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านมันว่าไม่ได้ค่ะวาสนาบารมีคุณเยอะแต่คุณไม่ได้ทำบุญใหม่บุญใหม่ทำได้ทั้งบัญชีทำบุญนะบุญได้ทั้งให้น้ำใจอาจารย์เปิ้ลก็เป็นบุญให้ค่าขนมลูกอ่ะให้ตังแม่ให้ขอทานให้คนแปลกหน้าลำดับชั้นในการให้แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะแต่ให้ปุ๊บไม่มีหมดนะยิ่งให้ยิ่งเงินยิ่งถาโถมเข้ายิ่งให้ด้วยความสุขเงินยิ่งเข้าอันนี้เป็นเรื่องจริงไม่ต้องเชื่ออาจารย์เปิ้ลห้ามเชื่ออาจารย์เปิ้ลเด็ดขาดบางทีมาเชื่ออาจารย์เปิ้ลแล้วมันทำให้คุณขาดปัญญาแต่ถ้าคุณตัดสินใจที่จะเชื่อด้วยตัวของคุณเองด้วยการพิสูจน์ตัวของคุณเองเรียนเขาเรียนออนไลน์เห็นการเปลี่ยนแปลงเองเนี่ยเรียกว่าเป็นการที่เป็นผู้รู้ด้วยปัญญาไม่ใช่เชื่อเพราะว่าคนนี้โอ้โลมเก่งนะเราถึงเชื่อไม่ใช่เพราะฉะนั้นอนุโมทนาบุญกับเศรษฐีใหญ่ใจบุญนายทุนใจดีท่านที่ร่วมลงขันถวายภัตตาหาร315วันทำบุญด้วยกันทุกวันขอบพระคุณน้ำใจไมตรีที่สนับสนุนกาแฟอาจารย์เปิ้ลนะคะบัญชีกาแฟนะ 058-705-6078 แบงก์กรุงเทพและท้ายที่สุดสุดท้าย ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่ เท่ากับการสร้างวาสนาบารมีปัญญาให้ตัวเอง เชิญนะคะเปิดใจรับพลังตรงนี้กับคอร์สเรียนออนไลน์พลังเงินด่วน 1,599 บาทเท่านั้น 20 บททรงพลังทบทวนได้ตลอดชีวิตพบการเปลี่ยนแปลงใน 3 วัน Master Class พลังเงินด่วน 20 บท Activate ใน 3 วันค่ะก็เป็นพลังงานดีๆที่เรามาให้กันและกันตอนเช้าเนาะความสำเร็จของเพจอาจารย์เปิ้ลคือคุณอุดหนุนคอร์สเรียนออนไลน์เพราะอาจารย์เปิ้ลผลิตสื่อใช่ไหมความสำเร็จของคุณคือคุณเรียนแล้วเนี่ยคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายในและมันตกผลึกอยู่ข้างในไม่มีใครสามารถขโมยความรู้จากคุณไปได้อะไรก็ตามที่อยู่ข้างนอกเราอาจจะแบ่งปันได้อาจจะแชร์ได้แต่ความรู้ภายในปัญญาที่แก่กล้าจิตวิญญาณภายในที่มันเติบโตคือ skill คือทักษะที่คุณต้องฝึกให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างแม่นยำอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะฟ้าเปิดแล้วหนทางชีวิตคุณสว่างไสวนะใครอยากรับพลังดีนะอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมหน้าเพจอาจารย์เปิ้ลนะพิมพ์ว่าพร้อมเปิดใจค่ะไว้ใต้โพสต์ของอาจารย์เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็แชร์นะ เห็นคอนเทนต์ดีอย่านิ่งนะคะ แชร์ไปที่หน้าบ้าน แชร์ไปในกลุ่มที่คุณอยู่ แชร์ไปตามที่ต่างๆ เพื่อสร้างวาสนาบารมีให้กับตัวเราแบบก้าวกระโดดค่ะ up level เลยนะ คูณ10คูณ100ทันทีนะ เวลาที่คุณแชร์แบ่งปัน แล้วก็อย่านิ่งนะคะ ส่งตุ๊กตุนตุ๊กตามาคอมเมนต์ทุกโพสต์ที่อาจารย์เปิ้ลมีนะคะ เพื่อสร้างพลังขับเคลื่อน เพื่อสร้างพลัง vibration สั่นสะเทือนภายในนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาสำเร็จด้วยกันสำเร็จทั้งความรักสำเร็จทั้งการเงินสำเร็จทั้งการงาน และสำเร็จทั้งคนที่ไม่อยากทำอะไรเลยนะ เช่นการเกษียณอายุการทำงานตอนอายุเท่าไหร่ก็ได้ มันช่างเป็นอะไรที่มีความสุขนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมความสำเร็จสูงสุดในชีวิตคือการได้เลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ ถ้าชีวิตในแบบที่ต้องการ เรายังไม่สามารถใช้ได้ เราจะพูดได้ไงว่ามันคือความสำเร็จ ถูกไหมคะ ความสำเร็จคือเราได้เลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการนะ แล้ววันนี้ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่คุณเป็นไม่ได้ ไม่มีอะไรที่คุณที่จะมีแล้วมีไม่ได้นะ ยกเว้นคุณบอกคุณไม่เอา เพราะฉะนั้นเอาค่ะ ตัดสินใจซะที่จะมีความรัก มีการเงิน มีชีวิตที่ดี และมีอะไรก็ได้ในแบบที่ต้องการ อาจารย์เปิ้ลพูดอย่างหนึ่งนะที่เป็นความลับสวรรค์ แต่วันนี้อาจารย์เปิ้ลจะเผยแพร่นั่นคือ รู้ไหมว่า เราเนี่ยสามารถมีอะไรก็ได้แบบไร้ขีดจำกัดโดยที่ไม่มีกฎเกณฑ์มาห้ามหรือบังคับ กฎของโลกก็คือกฎของโลก กฎของบ้านก็คือกฎของบ้าน กฎของกันและกันที่เป็นข้อตกลงของแฟนของพี่น้องก็เป็นกฎของเป็นแฟนของพี่น้องเนาะ แต่จริงๆแล้วอะเราสามารถมีทุกอย่างได้แบบไร้ขีดจำกัด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะจิตใต้สำนึกไม่ได้สนใจว่า ในโลกนี้จะมีกฎหมายอะไร มีกฎอะไรที่บอกว่าคุณมีหรือมีไม่ได้ เขารู้อยู่อย่างเดียวว่าเขารับคำสั่งจากคุณนะ จิตของคุณเนี่ยเหมือน magic wall นะที่สามารถเสกหรือบันดาลอะไรก็ได้ ขอเพียงคุณตัดสินใจที่จะคิดแบบนั้นอย่างเข้มข้น ตัดสินใจที่จะพูดอย่างนั้นอย่างหนักแน่น แต่ฉันทำกระบวนการทุกอย่างให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการ แม้แต่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ คุณยังสามารถสร้างความเป็นไปได้ในชีวิตไม่รู้กี่ครั้งแหละ ลองทบทวนดูให้ดีนะ ว่าคุณสร้างปาฏิหาริย์ให้กับตัวเองกี่ครั้งล่ะนะ นับครั้งไม่ถ้วน แล้วคุณพูดสิ่งนี้ว่าอะไรรู้ไหม มันบังเอิญน่ะ มันพอดีเลย ซึ่งจริงๆไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเกิดจากอานุภาพจิตของคุณที่ทรงพลัง เพราะฉะนั้นเข้าไปทบทวนคอร์สเรียนออนไลน์ของเราบ้างนะคะ คอร์ส 999 ปลดล็อกอำนาจจิตปลุกเทพีนำโชคตัวคุณ เข้าไปทบทวนคอร์สเรียนใหม่ล่าสุดที่ทำให้คุณโชคดีทันทีใน 3 วันด้วยนะคะ คอร์สพลังเงินด่วน 1599 คุณเป็นคนโชคดี คุณเป็นคนที่วาสนาดี คุณเป็นคนที่มีทรัพย์มากค่ะ เราอยู่ตรงนี้นะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ วันนี้นะถึงแม้จะมีคนที่รักคุณ หรือไม่มีคนที่รักคุณ มีคนเข้าใจคุณ หรือไม่มีคนเข้าใจคุณ ให้คุณจำผู้หญิงหน้าม้าคนนี้ไว้นะคะว่าอาจารย์เปิ้ลรักคุณเข้าใจคุณและ support คุณไม่ว่าคุณจะทำเรื่องที่ถูกต้องหรือผิดพลาด เพราะอาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าการ support และผลักดันเชิงบวกด้านดี ด้านกุศลเนี่ยมันทำให้จิตวิญญาณเราเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นคนเราเกิดมาไม่ผิดไม่มีหรอกค่ะ มันมีความผิดพลาดว่าแต่ว่าเราจะสามารถให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้คนแล้ว move on ก้าวไปต่อได้ไหม ตัวนี้อาจารย์เปิ้ลว่า the best แล้วก็สำคัญมากสำหรับเรา มันคือ being มันคือตัวตนของเรา มันคือความจริงในใจเรานะคะเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ มีความสุขกันมากๆ เจอกันในคอร์สเรียนออนไลน์พลังเงินด่วนนะ 1599 คอร์สผู้มีบุญของขวัญปีใหม่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของคุณค่ะ รวมถึงหนังสือด้วยนะ หนังสือพลังคำพูดใครที่มีแล้วสั่งเป็นของขวัญให้คนที่คุณรักค่ะ เป็นของชำร่วยนะคะ งานสีดำงานสีชมพูเป็นของขวัญให้กับลูกเป็นของขวัญเป็นของแจก 300 บาท รวมค่าส่งเรียบร้อยแล้ว ส่งชื่อคนที่คุณต้องการให้ส่งให้เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ ทักมาที่ inbox fan page Facebook ของอาจารย์เปิ้ลนะคะ หนังสือพลังคำพูด 300 บาท รวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ใครชอบไลฟ์นี้เขียนว่าติดตามตอนต่อไปโชคดีรวย 999 ล้านนะคะ แล้วเจอกันในคอร์สเรียนออนไลน์ขอบพระคุณกาแฟ ขอบพระคุณนะคะที่ให้ความสำคัญนะคะแล้วก็รักตัวเอง คนตรงนี้เป็นคนที่มีบุญทุกคนค่ะ คุณเป็นผู้มีบุญนะคะ อย่าไปปิดกั้นวาสนาตัวเอง โดยการที่เราไม่ยอมก้าวหน้า การก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้าไม่ใช่อยู่ใครนะ อยู่ที่ตัวเราค่ะสวัสดีพี่สิทธิรักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love you.